สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคิดว่าจะทำแบรนด์ทั้งทีเนี่ยแค่มีสูตรดีๆกับแพ็กเกจสวยๆเนี่ยเพียงพอไหมคะ ถ้าคุณสนใจอยากสร้างแบรนด์ที่ติดตลาดจริงๆ เพราะความจริงก็คือแบรนด์ที่ดังได้ไม่ใช่แค่โชคช่วยค่ะ แต่ต้องมีแผนการตลาดที่ชัดเจนนะคะ เจ้าของแบรนด์จำนวนมากเริ่มต้นด้วยความตั้งใจค่ะ แต่ติดปัญหาตรงที่ไม่รู้จะขายยังไง หรือจะขายใคร โพสต์ไปก็ไม่มีคนซื้อยิ่ง ad ไปก็เปลืองงบ สต็อกจม คนไม่รู้จักแบรนด์ วันนี้ผักบุ้งจะพาทุกคนมาดูกันค่ะว่าทีมที่ปรึกษาการตลาดของโรงงานเรา ช่วยคุณสร้างแบรนด์ให้ไปได้ไกลกว่าคู่แข่งยังไงค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าทีมการตลาดของโรงงานเราเนี่ยจะช่วยอะไรลูกค้าบ้างนะคะหนึ่งเลยค่ะ วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายก่อนเริ่มผลิตค่ะ ไม่ใช่แค่ผลิตก่อนแล้วค่อยขายนะคะ ทีมของเราจะช่วยคุณวิเคราะห์ว่าคุณควรขายให้ใครค่ะ จากนั้นค่อยออกแบบสูตรแพ็กเกจให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายไม่ต้องเสี่ยงลองผิดลองถูกค่ะ สอง ค่ะ ตั้งชื่อแบรนด์สโลแกนหรือจุดขายค่ะ ชื่อแบรนด์ควรจะจำง่ายสื่อภาพลักษณ์ที่ดี และสื่อสารชัดเจนว่าคุณขายอะไร ทีมของเราจะช่วยดึงจุดเด่นของสินค้าให้ออกมาเป็นจุดขายค่ะ เช่นกันแดดสำหรับคนเป็นสิว หรือเซรั่มคุมมันสำหรับคนหน้ามันค่ะ สาม ค่ะ แนะนำแพ็กเกจดีไซน์ให้ดูแพงแต่คุ้มกับต้นทุนค่ะ บางแบรนด์ใช้งบกับแพ็กเกจเยอะมากเลยนะคะ แต่แพ็กเกจเนี่ยไม่ได้ช่วยเรื่องยอดขายค่ะ ทางทีมงานที่มีประสบการณ์เนี่ยจะช่วยให้คุณเลือกบรรจุภัณฑ์ที่ขายได้ประหยัดและเหมาะกับช่องทางการขายของคุณค่ะ สี่ ค่ะ วางแผนราคาขายหรือโปรโมชั่นเปิดตัว จะช่วยคำนวณต้นทุนราคาขายให้ได้กำไรจริงค่ะ พร้อมทั้งแนะนำกลยุทธ์เปิดตัว เช่นแจก tester ทำ pre-order หรือรีวิว beauty blogger ต่างๆ ค่ะ ห้า ค่ะ ช่วยแนะนำช่องทางการขายและการโปรโมทค่ะ แนะนำว่าแบรนด์ของคุณเนี่ยควรเริ่มจากช่องทางไหน TikTok หรือ Facebook ดี รวมถึงกลยุทธ์ยิง ad เบื้องต้นค่ะสำหรับผู้ที่เริ่มจริงๆเลยค่ะ แล้วทำไมการมีทีมการตลาดตั้งแต่ต้นจึงดีกว่า แบรนด์ส่วนใหญ่เนี่ยเสียเงินไปกับของที่ไม่จำเป็นค่ะ เพราะไม่มีแผน เช่นผลิตเยอะเกิน ยิง ad ผิดกลุ่ม ทำแพ็กเกจไม่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย แต่ถ้าคุณมีทีมการตลาดช่วยตั้งแต่แรกเนี่ย คุณจะรู้เลยค่ะว่าควรเริ่มอย่างไร ใช้งบเท่าไหร่ และขายให้กับใคร นี่คือความแตกต่างค่ะ ระหว่างแบรนด์ที่ขายได้ตั้งแต่ล็อตแรกกับแบรนด์ที่ค้างของไว้เต็มสต็อก และสุดท้ายก็ต้องเลิกทำค่ะ ที่ PARIYAWIT เราไม่ได้แค่รับผลิตให้คุณนะคะ แต่เรามีทีมการตลาดเฉพาะทางที่ช่วยคุณตั้งแต่ศูนย์เลยค่ะ เพราะเราเชื่อว่าแบรนด์ที่ขายได้ต้องวางแผนถูกตั้งแต่วันแรกค่ะ หากใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจอยากทำแบรนด์สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ผักบุ้งยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ